ญาติวัดตาสันติวิหาระวาสินีปุถิชาเลปุปุถิตาเลตหิงตาหิงตาธรรมธาเนนะวันเตปุจิตาสวดทิ้งกาลนเตตวิหาระมัตไธเลทีราจะมัจชานะวะากาจะพิกขาวุสารามิกาทานาปฏิ อุปัสกะขามาจตทีสานิข้ามาจตอิสลามอัปปะอัปานาละภูตาสุกิตาพระวันตุเตมชาลภูชายปิจะอันจะสัมภวาสังสีทะจะตาอัทโวปัปติตานิยานิหนักังธรรมะวะลังปะจิ จะเตสัพพิภพิทุกัสสกะลุนตุสังขายังธาตุจิลังสตังธรรมูธรรมัตตะลาจับบุคลาสังโคหตุสักโควะอัตทายะจะหิตายะจะอัมหิรักขันสัตตุสัมธรรมุสัพเพปิธรรมะจาริโน อุติงสัมปะปุยยามะทัมมิอะดิยปะเวทิเตปะสันหาโหนตุสัพีปินาปะนิโนพุทธะสัตสเนธรรมะธรรมสัมมาทารังปะวัชันโตกาเลทิวปะวัสตสตุวุติภาวะยะสัตตานังจะม,มิทัง เนตุมีทะนิงมาตาปิตายจะอัศัังนิจังละขันติบุตรกลางอวังธรรมมีนะราชานุปชังละขันตุสัพพตาทุกขปัตตาจะนิพุทุกขพยัยมปัตตาจะนิพยายามโซกปัตตาจะนิโซกห้หตุสัพพเทปันิโนยอตาวตาจะอามีหิซัมพระพระตังบุญพยา สัมปัทางสัพเพทิว,วานุโมทันตุสัพพะสัมปติจิติยาตาลังทะตในังตุสัตททยะสีลังละทันตุสัพพทาปรวตินาภิราตาหุตุจัดกันตุทีวตานะคะสัพเพุทธาพระลามประจัดจัดจการัดจัดพระลัง อะไรหังตานันจะเตชีนะละกันพันธามิสับพะโสัวตุสัพพังสุมาคะลังละกันตุสัพพติวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสติฮวตุนิรันตรลังฮวตุสัพพังสุมาคะลังละกันตุสัพพติวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสติฮวตุนิรันตรลัง ฮนตูสัพพังสุมาคาลังระกันตูสัพพทวตาตสัพพะสังขานหวาเวนาสุทีฮหันตูนิรานตรังด้วยเดยอนอนุภาพแห่งสัจจะธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุภาพแห่งการบูชาพระรันตนัยด้วยกันสาธยายบทสวดพระสูตรพระปริิปริเรยพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงจะจะเจริญทั้งทางโลก และทางธรรขอถวยเทียบเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาบุญในการสวดสาธยายธรรมะหล่านี้เมื่อนั้นโมทนาบุญแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิตาเรียนยอดเศรษฐีเรียนไม้พีไวค้ครูปีหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งได้สร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริตจงสำริจศักดิ์สิทธทุประการเธอ